คุณผู้ชมหลายๆคนก็อยากจะรู้ว่าเออเคล็ดลับในการที่เราจะหน้าเป๊ะ หน้าสวย หน้าใสมันจะเป็นยังไง
ค่ะ
ต้องบอกว่าช่วงสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยในวงการกันเอง ในหมู่ดาราแล้วก็เซเลบเนี่ยเราก็มีการพูดถึงนะฮะวีว่ากันบ่อยมากนะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
วีว่านี่ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ คือลองทานแล้วเนี่ยมันสามารถย้อนกลับสวยเด็กเด้งบ้าง
อือหือ
คือเป็นสเต็มเซลล์แบบกินเอางี้เลย
ค่ะ
หลายคนงงว่า เอ๊ะ มันต่างจากที่เขามีกันในตลาดยังไงสเต็มเซลล์ปกติเนี่ยเดี๋ยวนี้คือต้องไปฉีดต่างประเทศ
อือฮึ ใช่
ค่ะ
แต่อันนี้เป็นนวัตกรรมจากสวิตเซอร์แลนด์คุณผู้ชม
ต้องบินไปเมืองนอก
อือหือ
ค่ะ
คุณแค่ฉีกซองนะคะเทใส่ใต้ลิ้นอมปุ๊บ ระบบการทำงานของสเต็มเซลล์ก็จะทำงานทันที
แล้วรสชาติอร่อยด้วยนะ
อืม
รสชาติหวาน
ค่ะ
และอร่อยนะครับ
ค่ะ อือหือ
ถามก่อนว่า เอ๊ะ คุณต้องการอะไรให้ร่างกายของคุณ เมื่อเซลล์ของคุณเนี่ยได้อาหาร
อืม
นี่คืออาหารของเซลล์นะ
ค่ะ ค่ะ
ในตัวเซลล์เองเนี่ยมันก็จะมีการบำรุงปรับปรุง และเมื่อภายในของคุณเนี่ยมันไม่รวน
ค่ะ
มันดี
ค่ะ
ภายนอก มันก็จะเปล่งประกายตามไปด้วย
มันก็ มันก็จะ fresh ด้วย
ก็จะดูสดใส
ลดริ้วรอย หน้าใสสวยอมชมพู
อืม
มีพลังกระปรี้กระเปร่า และที่สำคัญวู้ดดี้ชอบมากเพราะอะไร บางทีทำงานเหนื่อยแล้วมันหลับไม่ได้ไง มันหลับลึก
อืม
หลับลึกเหมาะมากกับคนที่ทำงานไม่เป็นเวลา
ค่ะ
อืม
นะครับ ต้องบอกเลยว่าแค่ฉีกซองอมใต้ลิ้นก็ล็อกความเด็ก
อือหือ
ล็อกความเด็กคืนความ fresh ได้ นี่
สาธิต
กล่องกล่องจะเป็นประมาณนี้วีว่าและในกล่องก็มีหลาย
สาธิตเลยบอส
กล่องก็จะมีหลายซองด้วยกันนะครับ
ให้ดู
ให้ดู นะฮะแล้วซองมันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็ฉีก
แล้วก็ฉีกเอา
ซองเล็กๆฉี
ฉีกง่ายมากนะครับ
ก
อืม
พอฉีกเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำก็คือ ไม่ต้องไปชงผสมอะไรเลย
ใช่ค่ะ
นะฮะ
เอา
เดี๋ยวสาธิตให้ดูนะ
อ่าอ่า
คุณแค่เทลงใต้ลิ้นอ่ะอ่ะลิ้นกระดกยัง
โอ้โห จนสุดเลยจนสุด
<laughs> มีการเช็คลิ้นด้วยนะ
อ่ะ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 
คอหอย อ่า แล้วก็เอาไว้ใต้ลิ้น
อ่ะ
แล้วยังไงต่อ แค่นี้อ๋อ
แค่นี้คืนนี้ก็จะหลับเลยพรุ่งนี้ตื่นมาหน้าสดใสหน้าเฟรช
จริงๆ จริง ๆ ที่พี่วูดดี้บอกเนี่ยคือไม่ใช่อะไร เขาอยากส่งต่อความเด็กความสดใสเนี่ยให้กับคุณผู้ชม
ค่ะ
ชาวตื่นมาคุยของเราด้วยการแจกให้ทานฟรีนะคะ
อืม อืม
คนละหนึ่งกล่อง กติกาคือโพสต์ภาพของคุณนะคะ
อืม
พร้อมบอกปัญหาที่อยากให้วีว่าช่วยนะคะ แล้วแฮชแท็กนะคะ วีว่า official ลงใน
Official
อินสตาแกรม หรือว่า Facebook นะคะ แล้วเราจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะคะ
อืม
ในรายการตื่นมาคุยค่ะ คลิปรวดเร็ว
ทันใจ
ไม่รู้จะดูที่ไหน
กดที่นี่เล ย
Woody Talk Channel กด
เร็วๆ
subscribe ด่วน
subscribe ตรงนี้
เอากดสิเอายังไม่กดเขายังไม่กด กด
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 กด กด
จันเย็นจันเย็น
เหมือนโกรธเขาแล้วนะ ไม่น่ากด
กด